สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ หลังที่ติดอยู่ที่ด่านช่องจอมข้ามแดนไปไม่ได้ ก็หาของกินก็หาของป่ากินนะครับ เจอลิ้นฟ้าหรือว่า เพกานะครับ เจอพอดีได้เป็นอาหารพอประทังเอาอยู่รอดได้ มีสรรพคุณหลายด้านนะครับ เพกาหรือว่า ลิ้นฟ้า นะครับ หนึ่งใช้บำรุงธาตุเจริญอาหาร แก้ท้องร่วงแก้บิด 2เปลือกต้น ช่วย ขับลม ในลำไส้แก้จุกเสียดแก้เจ็บท้อง 3ใบใช้ต้มดื่มแก้อาการปวดท้องแก้ปวด ข้อ และ เจริญอาหาร 4 ฟักอ่อนนำมารับประทานเป็นอาหารช่วยลดคอเลสเตอรอล 5 เมล็ดแก่ใช้ต้มดื่มขับเสมหะนะครับผมข้อควรระวังหญิงมีครรภ์ ไม่ควรรับประทานนะครับ อาจทำให้เกิดแท้งบุตรได้นะครับผมสาระดีๆมีความรู้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าออกจากแดนไปได้ผม ข้ามแดนไม่ได้เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ